เอาไปกลับ
ไปครับไป
เอา
โอ้ยบ่แมนบ่แมนโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
ย
เดี๋ยว
อ๋อ
เอา
โอ้
โอ้เดี๋ยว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 เปลี่ยนรถก่อนโอ้ย
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยตั้งแต่เป็ดอยู่ในป่ามา ได้รถมาใหม่ขึ้น คือโอ้ย
โอ้ยบ้านบ้านอยู่บ้านบ่เคยมีเนาะโอ้ย
พัด อย่าว่าขับมาตั้งแต่บ้านเลยตัวนี้ครับนี่
บ้าบ่โอ้ย้บ่แม่นบ่แม่น
โอ ย จะเอารถผู้ใดมาสั่น
โอ้ยสิเป็นรถไผล่ะนี่
โอ้ย
ยืมยืมเขาเมื่อกี้
โอ้ย โอ้
เอาเอาคืนคืนเดี๋ยวจะพาไปอัน
ครับผม
นั่ง หิมน้ำหิมบึงครับผมไปเอาบรรยากาศจักหน่อยเพราะว่าดนๆเดี๋ยวมาเทื่อ
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ย
โคตรเท่
คนเลี้ยงสร้างเขาเบียดป่ามานะ
โคตรเท่เลยครับพี่น้อง
สิไม่ใช่ครับนี่
เท่ จุงปลาจุงปลากำลังจะไปข้างนอกครับไปซื้อแมสก่อนแล้วก็ไปเอาแมสก่อนแล้วก็จะไป หากินข้าวครับผม
เอาคือเขาคือยางคือดูนี่
โอ้โห ของใหม่เนี่ยมันโคตรเท่เลยครับพี่น้อง
จอดเบิ่งเอาโว้ย คุณน้ำไม่เคยครับเกี่ยวออโต้นะ
ไม่คือเราเรากลัวรถเขาหักเราตัวใหญ่หมด ค่อยๆค่อยๆไปครับค่อยๆไป ครับ ไปช้าไปเร็วไปช้าก็ถึงเหมือนกันครับ ด้วยความปลอดภัยและด้วยความปรารถนาดีจากโอ้พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า โอ้ ด้วยความปรารถนาดีหวังดีนะครับผมว่าจากคนเลี้ยงช้างนะครับผมว่าฝากด้วยแล้วกันครับผมว่าช่อง อ่า ช่องอะไรนี่ช่องนี้
สายซูม Official ครับผม
สายซูม Official นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมมาติดตามกันเยอะๆนะครับพี่น้องนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนะครับกินข้าวนอกบ้านครับ
โอ้ย ก็หอดกันไปเลยเนาะ
เอาอยู่ได้จังไหนมาหอดก็ต้องไปหาสถานีเฮ็ดแล้วเนาะ
โอ้ยรถจะมันก่อคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปแวะร้านค้าครับพี่น้องไปหาแม่ก่อน
พี่น้องโอ้ยเบิ่ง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 มันหยังอีกนี่ โอ
รถรถรถ้รถ รถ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 
เบิ่งคนผู้บักใหญ่เอา
อู้
โอ้ โอ้ สิไปไสครับนี่
ฮะ
สิไปไสครับ
โอ้ย เราสิไปกินอันก๋วยเตี๋ยว
ปะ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 โอ้ยฮ้อน เอา มาจังได๋อีกนี่
เอา
เอา
ผ้ามานั่งอยู่แม่แม่มันคือว่ามาจังใดอีก
เอาติ เอาจักเราเห็นนางนางชมวิวอยู่ คือ
แมนแมนมาชมวิวครับผมชมวิวบ้านแพงศาลาริมน้ำบ้านแพงนะครับ
อืม
หลังวัด
ครับ
อยู่หลังวัดอยู่ข้างๆวัด โอ้บรรยากาศดีดีเนาะ
แม่น
ดีอีหลี ครับผมต้องอยู่ใกล้ๆน้ำแล้วมันสิสบายใจตัวมันห่มมันหยังน่ะมันสบายใจเด้
อ๋อนึกว่านึกว่าบ่อาบน้ำแล้วสิได้โตนลงน้ำ
อืมอาบแล้วก่อนมาเห็นแต่ว่าบ่อาบจังซี่บ่ค่อย
โอ้ย
ผิวพรรณเบิ่งบ่ค่อยอาบน้ำดอกแต่ก็บ่ค่อยอาบอีหลี <laughs>
เอาคือก็บอกความจริงเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่น้
โอ ย
อาบอยู่อาบอยู่ อาบอยู่แต่ว่าประมาณเดือนสองเดือนก็อาบเทื่อนึง
ครับผม โอ้ย
<laughs> ไผสิไปอยู่ได้คันบ่ได้อาบน้ำแม่นบ่เอออาทิตย์หนึงก็ว่าโดนแล้วล่ะ
อืม คือคือมืด
เอามืดบ่ป๊าด
เป็นกล้องมืดจังได๋เดี๋ยว
อ๋อเปลี่ยนมุมให้เปลี่ยนมุมให้
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่ได้แกล้งเด้นี่เอาเออเออสว่างแล้วโอ้ย
เออ เปลี่ยนมุมให้
เนาะ โอ้
โอ้เขาเขาเจ้าว่าอัน
อืมครับผม
เดี๋ยวนี้ เขาเจ้าขุดลอกคลองก็เลยมาเบิ่งนะขุดลอกหิมหิมหิมบึงนะ
ครับอืม
ก็เลยมาเบิ่ง
เพิ่นขุดแต่โดนแล้วเดะล่ะอ้าย
ขุดตั้งแต่ตอนก่อนไปแต่บ่ฮู้ว่ามันสิแล้วแล้วไงแล้วแล้วไง
อ๋อ อ๋อ
เลยมาเบิ่ง โอ้ก็งาม
โอ้สุดยอดเลยบรรยากาศ
วิวงามเบิ่งไปทางพู้นแฮ่งแต่คักโอ้
ป๊าดเห็น
มันงามดีเด้
ป๊าด สุดยอดบ้านแพงเรา
แม่น โพดโพพะโล้พะงั้น
<laughs> หลังจากที่ห่างหายกันไป แรมเดือน
ก็ ถามว่าห่างหายบ่บ่มันก็บ่ได้ห่างหาย
ก็ก็บ่ได้ห่างครับ
มันบ่ได้ห่างหาย
แต่ว่าแค่กลับกลับบ้าน
แม่นกลับบ้านแล้วคือช่วง
ไปทำธุรกิจ
โอ้ยบ่มีดอกธุรกิจ
เอาเอา
<laughs>
เอาสวนธุรกิจสวนปาล์มดิ
อ๋ออ๋อธุรกิจพันล้าน
อืม
โครงการพันล้าน
ธุรกิจพันละแม่น
เออ โครงการพันล้านคือโครงการที่สร้างอิหยังเขาเอิ้นว่าสร้าง แหล่งอาหารให้กับครอบครัว
อ๋อ
ลดต้นลดการลดรายจ่ายการซื้ออ่าอาหารแต่ละวันเพื่อที่จะได้แบบว่า
อืมก็คือไปเก็บปาล์มมากิน
<laughs> บ่แม่น จะไปเก็บมากินให้หยังปาล์มนะครับปาล์มนี่ปาล์มนี่คือมันเฮารับจ้างตัดเขา คือรับจ้างรับจ้างตัดเขาก็คือว่าเฮาจะเอาเงินในส่วนนั้นคือ
อ๋อ
ที่ได้มาก็เก็บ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 กันร่วมไปซื้อปลาพันธุ์ปลามาลงแหน่ซื้อ
อ๋อ
อ่าพวกกับข้าวเข้าไว้บ้านแหน่จั่งซี้นะ
ครับ
เพราะว่าอยู่บ้านก็เป็นครอบครัวใหญ่มันก็เลยแบบ เออต้องมีหาหยังเข้าครอบครัวหยังประมาณนี้
ครับ คือ
หา คือจั่งหาอันแนวปะแนวใส่ปากนั่นล่ะ <laughs>
อ๋อโอ้ คือคือจ่อยลงแท้บัดนี้กลับมาแล้ว เออ
โอ้จ่อยลงบ่โอ้นี่บ่จ่อยอุ้ยลืมหูซิป
เออ โอ้โห
โอ้
โอ้ยเซ็นเซอร์บ่ทันเลย
โอ้ ย
โอ้ตายแล้วช่องข้อย โอ้ย
<laughs>
ครับ
อัน คืออยู่หั้นเนาะมันมันก็อยากมาอยู่แต่มันหั้นก็มาบ่ได้เพราะว่ามันมันเป็นช่วงกักตัวแม่น
แม่นครับสถานการณ์
สถานการณ์ก็บ่ดีพร้อมเทิงเทิงเทิงอ่ายากกับการเดินทางมานำนะเรื่องรถเรื่องลารถส่วนตัวมันก็บ่มีเนาะมีแต่มอไซค์คันเดียวสิขี่มาได้บ่
อืม
<laughs> ห้าร้อยโลพู้นแหม โอ้
ได้ยินข่าวว่าออกรถใหม่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
คันคันจอดอยู่หั้นแม่นบ่
นั่นล่ะคันนั้นล่ะ
โอ้
คันนั้นล่ะ
โอ้ รถจั่งใดมาเข้ากันแท้กับคน
<laughs>
โอ้ย
จริงๆล่ะรถรถออกใหม่อีหลีครับ เขาน่ะออกใหม่บ่แม่นผมออก
อืมเอา โอ้
เอ้ยเนาะสร้างว่าแท้นะครับเป็นจังไดทางนี้สบายดีบ่
สำบายดีครับ
สรุปเจ้าสิสัมภาษณ์ก่อนหรือข้อยสัมภาษณ์เจ้า
โอ้
มันก็เนาะยังว่าแหละสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องยุคยุคแบบนี้เราก็ต้องเอาตัวรอดนะโดยการแบบว่าคือคันมีงานเฮ็ดก็บ่เลือกงานเฮ็ดก็บ่อดตายครับ
ครับ แม่น ครับ
อ่าเฮ็ดหยังได้เฮ็ดไปเลยครับผมนะครับ เพื่ออ่าเอาตัวรอดในยุคของโควิดซีซั่นสาม โอ้โหใช้คำว่าซีซั่นเนอะ
โอ้โฮมีมีซีซันอีก
เอาซีซั่นหนึ่งเป็นจั่งใด
ซีซันหนึ่งก็แย่อยู่
เออแย่แย่ว่าบ่ค่อยหนักปานใด
ก็ก็บ่บ่ บ่เคยรับมือเนาะซีซันหนึ่งมันก็เลย
อ่า แม่นซีซั่นแม่น
พอว่านั่นอยู่
ซีซั่นสอง
ก็ ก็ถือว่าอยู่ตัว
อ่าอยู่โต
ซีซันสาม
ซีซั่นสามนี่
สิเบิดตัวแล้วครับ
เจ็บหนัก
เจ็บ เจ็บแล้ว ใจแฮ่งบ่พร้อมเจ็บอยู่เอ้า
นะครับเบิดก็สิมีเพลงไหนหน้าตาคนคนร้องเพลงนี้หน้าตาหล่อๆเด้
เพลงผู้ใด อืม
อืม เสียงดีๆหน้าตาหล่อๆบ่เคยบ่เคยเห็นตัวจริงหรอกแต่แต่เขาว่าจั่งซั้นนะเขาบอกให้ฟังนะครับ
โอ้ ไปส่องกระจกเด้อ <laughs> เอ้า บ่เคยเห็นตัวจริงนักร้องคนนี้เนาะ
เอาอีหลี บ่เคยเห็นตัวจริงเขาเนาะ
อืม
เออนั่นล่ะ เขาว่าหน้าตาหล่อๆหุ่นดีๆหุ่นชะลูดตูดปอดพู้นแหละ
โอ้ย
อืมดั้งโด่งๆตาคมๆพู้นเดะที่เว้ามานี่มันเหมือนกับตรงข้ามทุกทุกทุกอย่างเลย สูงโปร่งจมูกโด่งเหลือเกิน มันยังว่าเนาะช่วงนี้ยุคนี้ก็คือ การใช้ชีวิตเอาตัวรอดในยุคแบบว่าคืออ่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่ไม่ไม่เบียดเบียนใครและใคร ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนกันและกันนะครับ บางที่ก็มีอิหยังที่จะเอื้อเฟื้อได้ก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ
ครับ
เออนี่แหละนั่นว่าแหละมนุษย์ชีวิตตอนนี้คือ มันเหมือนแบบว่าคือกำลังกำลังกำลังเจอกับภัยภัยเป็นภัยที่วิกฤตนะ ในในความคิดจะคิดอยู่ตลอดว่าคืออยู่บ้าน อย่าออกไปไหนนะอย่าออกไปไหนนะคิดอยู่คิดอยู่แค่นี้เด้คือแค่ว่าก็แค่ออกไปทำงานก็เข้าไปเข้าไปอย่างสวนปาล์มก็แค่นั้นเด้
ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนแบบว่า เออเฮ็ดให้เราแบบว่า คิดว่าหนึ่งคือ บางทีเราขาดจากโลกภายนอกไปหรือยัง แต่ว่า Facebook ก็โพสต์อยู่อิหยังก็โพสต์อยู่โพสต์พอได้อยู่แล้วก็คลิปก็ลงบางคลิป
อืม
อ่า แต่ว่าคือบ่ได้ลงทีนะบ่ได้ลงทีประมาณสัก
ครับ
สาม สี่ ห้ามื้อหรือเป็นอาทิตย์จั่งสิลงจั่งซี้ครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับ ขอบคุณที่ยังมีอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามอยู่ป้าจุบออคุณออคุณ
อืม
จุงกระจุงกระนะครับ มัน
ซึ่ง
ก็ตอนนี้นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับผมฝากอ่าพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ของช่องสายซูมด้วยกันแล้วกันครับผม
ผมน่าสิฝากเจ้ามากกว่านะ
เอาบ่ <laughs>
แม่นครับ โอ้ย
พี่น้อง
ครับผม
นะครับก็ซอยกันไปนะครับติดตามนะครับให้กำลังใจกันไปครับพี่น้องนะครับ
ครับช่วยช่วยกันไปครับ
เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมโดยการติดตามช่อง YouTube นะครับ ของสายซูม Official นะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็
อ๋อ ช่องเจ้าของจำชื่อบ่ได้ติโอ๊ย
ช่อง บ่แม่นกำลังสิกำลังสิบอกว่าถ้าจะติดตามทางอ่า
อ๋อ
Facebook ก็มีนะครับผมฮะ
มีครับผม
คนเลี้ยงช้างโทนเพชรบ้านแพงนะครับ หรือว่าจะติดตามทางช่อง
อืม
YouTube ก็ คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ
อ๋อ นึกว่าจำบ่ได้เนาะ
จำได้แล้วเนาะนั่นก็กำลังนึกอยู่ว่า Facebook เจ้าของใส่อหย่างนี้ <laughs> บ่แม่น
อ๋อ กำลัง เอาหลายเฟซตินี่ อ๋อ
คืออ่า Facebook นี่เหมือนแบบว่าคือถ้าเฮาบ่บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้บางเทื่อกับเขาบางเทื่อก็ตอบตอบแต่แชทของพี่น้องที่ถาม
อืม ครับ
ข่าวถามท่าวกันมานะ ก็เลยเหมือนแบบว่าคือหนึ่งอ่าคนเลี้ยงช้างเหมือนกัน แต่ว่าคือจะมีโทนเพชรบ้านแพงแล้วก็คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะจำเลยสองแบบ
แม่นครับ
นะครับ พี่น้องนะครับจังไดก็ฝาก
ผู้หล่อหล่อนี่แหละครับ
นี่แหละครับ ผมผู้ละลอยครับ
ญ้องเลย
ผมนะครับ ฝากซิงเกิลนะครับ ผมฮะไผที่ยังฟังอยู่แน่ครับ ผมใจบ่พร้อมเจ็บนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
อืมครับ
subscribe กดหมากกระดิ่งกดหมากกระโลงนะครับ กดติดตามให้นำนะครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
เออนะครับ ฝากไว้ครับผมฮะกับช่องสายซูมด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ
สายซูม Official นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้คือน้องเพิ่นพามาเบิงบรรยากาศนะครับดีครับพี่น้องสุภาพสุดยอด
จักผู้ใดพาไผมาล่ะบัดนี้
อีหลีอีหลีจากไผพาไผมากกับมาน้ำกันแหละล่ะ
อ๋อสวรรค์ เพิ่นคิดฮอดบ้านแพง เพิ่น เพิ่นคิดฮอดหลายเพิ่นก็เลยอยากมาชมบรรยากาศ
แม่นครับ คือบรรยากาศแต่ก่อนนี่คือไม่เห็นหม่องนี้แล้วคือ มันเฮ็ดให้อ่าความเย็นตาเย็นใจนะ
อืม ผมว่าอยาก
เออ
อ้ายอยากเย็นกว่านี้บ่
อยากเย็นกว่านี้เป็นจังไดอะเป็นจังได
โดดลงน้ำครับ
โอ้มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ลงน้ำมันก็เย็นตัวเนาะแต่น้ำมันยังขุ่นอยู่ตอนนี้ ลงบ่ได้เขาว่าห้ามลงน้ำว่ามันเนาะ
อืม จระเข้เยอะติ รึจั่งใด
โอ้ยจระเข้น้อย
อืม <laughs> โอ๊ย
จระเข้น้อยเยอะ
คือจั่งสิ
ครับ
คือจั่งสิมีสาหร่ายเดะทีแรกก็ดาย
จระเข้น้อยเยอะครับผมนะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับผมมาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก้อนกันแล้วกันเนาะนะครับผมฮะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าของช่องสายซูม Official นะครับ
ครับผม สายซูม Official
ขอบคุณพี่น้องนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่มาติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ
ครับ
ติดตามช่องสายซูม Official ด้วยกันแล้วกันครับ
แล้วก็ช่อง
คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับขอบคุณด้วยช่องแม็กกี้ฟรีสไตล์
แล้วก็ช่อง
Official นะครับ
แล้วก็
ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็ช่อง
ช่องยายแหละโอ้ยจะเอาอย่างไรช่องเนี่ยโอ้บ่หามเนี่ยบ่หามเนี่ยไปเรื่อยๆได้เลยเนาะ
เอาสิ เอา
ติดตามเลยครับผมในเครือของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม ลำเพลิน Official
ครับผมลำเพลิน Official ทุกช่องนะครับผมเข้าไปติดตามครับผม
แม่นครับ ครับผม
ขอบคุณครับ จุงกระบายบายออกุลออกุลดื้อ
สวัสดีครับ โอ้